ใหม่ ดาวิกาพลิกบทบาทรับบทประวัติศาสตร์อันร้อนแรง ยิ่งใหญ่ตระการตาน่าดูน่าชมเวอร์ค่ะสำหรับตัวอย่างแม่หยัว เรื่องราวแรงบันดาลใจจากแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์แม่อยู่หัวองค์เดียวแห่งอโยธยาสู่หน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่เดิมพันด้วยอำนาจและหัวใจดำดิ่งสู่ห้องหัวใจของท้าวศรีสุดาจันทร์ผ่านซีรีส์สุดยิ่งใหญ่นำแสดงโดยใหม่ ดาวิกา ฟิล์มธนภัทร ตุ้ยธีรพัฒน์ เฟิร์นนพจิรา บินสิริธร พลอยชลวิทย์ แป้งออนจิรา กำกับโดยสารสีแก้วหล่อ เขียนบทโดยสิริลักษณ์ศรีสุคน ความรู้สึกที่ได้เห็นชายผ้าเหลืองคือใหม่มองแต่แม่ของหลวงพี่เพราะใหม่รู้สึกว่าคุณแม่ร้องไห้น้ำตารื้นและเราก็รู้สึกมีความสุขมากๆ และก็หลวงพี่สงบเป็นอย่างมากค่ะ และก็รับรู้ได้เลยว่าเต็มที่จริงๆ เรารู้ว่าหลวงพี่ตั้งใจมาก คือหลวงพี่เป็นคนนั่งสมาธิและก็สวดมนต์ทุกวันอยู่แล้ว ก็เลยเป็นอะไรที่ใกล้ตัวและเหมาะกับเขา และก็ใจดีที่ได้รับบวชทดแทนคุณพ่อคุณแม่ ใหม่น้ำตารื้นด้วยค่ะ และรู้สึกว่าจะได้ละทางโลกทางธรรม ก็รู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้มันเหนื่อย แล้วมันก็มีแต่เรื่องทุกข์ถ้าเขาได้พักไปเรียนรู้ธรรมะหลวงพี่น่าจะมีความสุขมากๆ เพราะเหมาะกับหลวงพี่มากเลยค่ะ